สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดหมกกบจ้าพี่น้อง หมกกบใส่บักเขือพวง ใส่บักเขือเหลือง สิ่งที่ขาดบ่ได้ในหมกกบจ้าพี่น้อง ผักขะแยงจ้า กับผักอีตู่เด้อ สองสิ่งนี้สิขาดบ่ได้เลยจ้า ความหอมสิหายไปทันทีเลยล่ะ แล้วก็ตามด้วยผักต่างๆ ที่เฮามีในบ้านของเฮาจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นใบบักขามอ่อน ยอดบวบ ยอดฟักทอง ผักอีเลิศ ใบบักกรูดจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยกระชาย ตามด้วยขมิ้น แล้วก็ตามด้วยตะไคร้เนาะพี่น้อง เฮาก็เอาไปล้างซะก่อนเด้อ ทำความสะอาดซะก่อนจ้ะ ให้มันสะอาดสะอ้านเนาะ แล้วก็คั้นน้ำกะทิเตรียมไว้นำเด้อ ใส่น้ำกะทินำจ้ะพี่น้อง บัดนี้จ้า หลังจากนั้นเฮาก็มาตำสมุนไพรของเฮาเนาะ บ่ว่าสิเป็นตะไคร้ ขมิ้น กระเทียม หัวหอม กระชาย แล้วก็บักพริกจ้ะพี่น้อง ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ ตำให้เข้ากันให้มันแหลกละเอียดจ้ะ หลังจากนั้นก็ตำใบบักกรูด ตำใบบักขาม ใส่เกลือเนาะ แล้วก็ใส่เนื้อกบตามลงไปจ้ะ แล้วก็ตำเนื้อกบให้มันเข้ากับเครื่องที่เฮาเตรียมไว้นี่ล่ะจ้ะ คลุกคลุกคลุกให้มันเข้ากันดีเนาะ หลังจากนั้นจ้ะ หลังจากที่เนื้อกบเข้ากันกับเครื่องเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ใส่ผักต่างๆ ที่เฮาเตรียมไว้ ใส่ลงไปจ้ะ ใส่ลงไปตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันอีกรอบหนึ่ง แบบนี้ล่ะจ้ะ มื้อนี้ครกก็สิน้อยจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ว่าแต่เจ้าของสิเฮ็ดน้อยๆ บัดนี้ก็มาใส่ผักหลายจ้ะ ครกก็เลยแนมเบิ่งว่าสิน้อยจักหน่อย บ่ได้เอาครกหน่วยใหญ่เนาะ ก็ตำไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง หลังจากที่ตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันดีแล้วเนาะ บัดนี้เฮาก็มาฮอดขั้นตอนการปรุงรสจ้ะ ก็บ่มีหยังจ้ะ สามอย่างคือเก่านั่นล่ะจ้ะ ชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาแดกเนาะ ตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันดีแล้ว บัดนี้ก็ตามด้วยน้ำกะทิจ้ะ ใส่น้ำกะทิลงไป แล้วก็ตำคลุกๆ ให้มันเข้ากันคือเก่า มาฮอดขั้นตอนสุดท้ายของการปรุงของเฮาเนาะ ก็สิเป็นข้าวคั่วจ้ะ ใส่ข้าวคั่วลงไปในขั้นตอนสุดท้าย บัดนี้ก็สิมาเป็นการเตรียมใบตองเนาะ เฮาก็สิเอาใบตองเนี่ยไปใส่ไฟเนาะ ให้มันอ่อนก่อนพี่น้อง ให้มันหมกง่ายจ้ะ หลังจากนั้นก็จั่งสิเอามาหมกมาห่อแบบจั่งซี้ล่ะจ้ะ ขั้นตอนการหมกการห่อนี่ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นดอก ก็อีแม่คือเก่านั่นล่ะจ้ะ หมู่เจ้าก็พากันเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งทันบ่ทันข้อยก็บ่ฮู้ล่ะ มื้อข้อยก็เฮ็ดภาพเร็วแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาห่อแล้วจ้ะ บัดนี้ก็สิเอาไปต้มเนาะ อย่าใส่น้ำหลายเด้อ คันหมู่เจ้าใส่น้ำหลายนี่ น้ำสิท่วมหมกเด้ น้ำสิเข้าไปในหมก มันก็สิบ่แซ่บเด้พี่น้อง แล้วแล้วเด้อบัดนี้จ้ะ หมกสุกแล้วนี่เปิดให้เบิ่ง มากินนำกันเด้อจ้า